สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน กลับมาพ้อกับผมว่าหน่อยคือเก่าเหมือนเดิม ทางช่องอาหารการกินของเฮาครับ มาพ้อกันจั่งซี้กะมีเมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ มีแนวแซ่บครับ จะไปพ้อกันเลยครับผม มาวันนี้ต่อเลยพี่น้อง เทียม พริกสดครับ น้ำตาลครับ ตาล 1 ช้อน ชูรส ลงไปพี่น้อง น้ำปลาร้า 1 ทัพพี น้ำปลาครับ น้ำมะขามเปียก มะเขือเทศ มะนาว ครบแล้ว ยกครก ยกครกกันพี่น้อง ซิมมันครับ ครับ แซ่บ สีไปเรื่อยครับ มันหอม หมูเด้ง ส่วนหนึ่งเขาแยกไปไว้ในจานครับพี่น้อง ไว้จัดจานครับ นี่ก็เห็ดลวก ส่วนหนึ่งก็ไปจัดจานคือกัน แบ่งเคิ่งกัน นี่ ผักบุ้งก็เช่นกัน แซ่บพี่น้อง ครกมันน้อยพี่น้อง ก็เลยแบ่งมาจัดจานไว้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับ ครับ เป็นสีเลยครับผม แต่งหน้าแต่งตามันสวยงามจักหน่อยกัน นี่ เดี๋ยวสิบ่เห็นวุ้นเส้น กินคือขนมจีนแล้วครับ ค่อยกิน ค่อยแยกลงไปกินเอา คักขนาด คนใส่กันเลยนะ บ่ ที่ได้มาจัดจานย้อนว่าครกมันน้อยพี่น้อง มันจะตำจานใหญ่ นี่ เอ๊ะ เรียบร้อยครับ ตำวุ้นเส้น ไอ้นี่ละ เครื่องหลายแฮง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไปจักหน่อยครับ ก่อนที่ลากันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อที่ได้บ่กดกระดิ่ง เพื่อที่ได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ